สวัสดีครับผม หมออีกาหนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผม คราวนี้ก็คือสั่งของจาก Lazada มานะครับผม เป็นอะไรเอ่ย สั่งมาแล้วเราก็จะมารีวิวกันนะครับว่ามันเป็นยังไง อึ๊บ หยิบตรงไหนเอ่ย หลายอย่างในนี้เดี๋ยวยกออกเป็นอย่างๆอันนี้ ขาโป้กับขาตั้งกีตาร์ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค เอาออกก่อน ขาตั้งกีตาร์ นะครับผม ผ้าเช็ดกีตาร์ ครับผม อันนี้ขาโป้ไม่เกี่ยว สิ่งที่จะรีวิวนะครับผมโอเค เจอแล้วครับ ไฟฉายแรงสูงนะครับผม ราคาแค่51 บาทความสว่างสูงที่นี่ผมไม่รู้ว่าเขาชาร์จก็มีไฟมาหรือเปล่าเราต้องลองนะครับผม เปิดได้เลยหรือเปล่าเนี่ยนะครับแกะออก สว่างขนาดไหนเชียวมันสั้นแค่นี้นะครับผมแถมสาย USB มาให้ด้วย <coughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าชาร์จหรือยังนะครับผมถ้าชาร์จแล้วจะมีไฟไหม ความสว่างระดับนี้ผมไม่รู้ผมต้องปิดไฟ test นะครับผมต้องปิดไฟ test ผมต้องปิดไฟ test อ๋อลืม ปิดไฟ มีไฟฉายอยู่ตรงนี้ โอเคครับมืด อันนี้คือความสว่างของมัน สว่างประมาณไหนคือถ้าแยงตาก็มองไม่เห็นนะครับ ถ้าแยงตาก็มองอะไรไม่เห็นนะครับ สว่างมาก โอเคสว่างจริงส่องในที่มืดมองเห็นได้ไกลมาก คุ้มค่า51 บาทคุ้มค่าจริงๆ โอเคเดี๋ยวผม เปิดไฟดีกว่าครับ โอเคครับเนี่ย51 บาทคุ้มค่า สว่างจริงแล้วพกพาง่ายด้วยนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับผมกระทัดรัดกำลังดีข้างหน้าก็เป็น LED แล้วเป็นหลอดไฟเอาคุณมันปิดยังไงครับมันปิดไงเนี่ย อันนี้ฉุกเฉิน อันนี้ยังโคตรสว่างอันนี้น่าจะลองตอนมืดๆเมื่อกี้ แต่อันนี้น่าจะสว่างกว่าเดิม เอาไปวางในที่มืด อันนี้ไม่ใช่สองทาง นะครับผม มี3ฟังก์ชันโอเค อันนี้น่าสนใจครับ ราคาถูกด้วย ผมซื้อในร้านที่ถูกที่สุดใน Lazada ครับผม แพงกว่านี้ก็มี ผมซื้อมาได้ในราคา 51 บาท ใครสนใจก็ลองหาดูใน Lazada นะครับผม เป็นร้อยเลยก็มีผมก็เห็นแต่ผมเลือกหาร้านที่ถูกสุดแล้วผมได้ 51 บาท ครับผม ผมไม่บอกหรอกร้านไหน ว่าจะกลายเป็นโฆษณาให้เขา ผมแค่มาบอกเฉยๆว่าในจักรวาลนี้ยังมีของแบบนี้ขายอยู่นะครับผม ใครสนใจก็ลอง หาดูใน Lazada แล้วกัน ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับผมที่เสียสละเวลาดูคลิปบ้าๆบอๆอะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะ เอามารีวิวให้ได้ดูกันอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ